เผ็ดน้อยเลยนะ
น้อยมากค่ะ
ทาน รสชาติปลาร้าเลยหรือว่า สามรสหรือว่า
เอาเน้นหวาน
เค็ม เน้นหวานโอเค รู้สึกระบายใจ
อืม
เอาแต่ข้าวโพดนะคะ
ให้ลูก ให้ลูกค้าบอกเองรู้สึกสบายใจขึ้น ให้แม่เอาช้อนให้ทันไหม เขาแกะช้อนดิเห็นไหมก็ลืมอ่ะใช้ทำอย่างอื่นก็ลืมแล้ว งานยังทำไม่เสร็จเลย โอเค เหมือนที่ชิมที่เชียงใหม่ไหมคะ
อร่อยกว่า
<laughs> อร่อยกว่า
อันนั้นมันคงนาน
ใช่ใช่กว่าจะถึงเนาะ อันนี้แบบเพียวๆสดๆไง
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูก็กลับแล้วถ้าวันนี้ปิดหนูก็ไม่ได้กิน
น่ารักมาก
เขาเคยสั่งแล้วเหรอ
ขอบคุณค่ะ เขาสั่งหิ้วกับคุณนุชค่ะแล้วก็มาจากไหนบอกสิ
อ๋อ
เชียงใหม่ค่ะ
โอ้โหมาไกลเกิน
แล้วหนูดูคลิปทุกวันแบบแต่งตัวทำงานดูคลิปทุกวัน
ไม่ไหวแล้วขอนั่ง ขึ้นรถมาเลยเนี่ย
นี่แต่วันนี้ลูกค้าต่างจังหวัดมาเยอะมากเลยนะ
ใช่
อัปเดตมาคือดูเลย
<laughs>
<laughs>
อืมขอได้ปะ มาเลย
200ค่ะ
เอาสองชุดนะคะ อันนั้นยำอะไร
อันนั้นหมูยอกุ้งสดหมึกไข่ ร้านไม่ร้านแล้วแต่เราบอก ทีหลังเขียนบวกบวกบวกอย่างเงี้ยหนึ่งคิดว่าเป็นเมนูละชุดใช่
อ๋อหนึ่งรายการ ใช่เลยต้องมายืนบอกเอง
<laughs> เออเออทีหลังเขียนบอกว่ารอบหน้าเนาะบวกให้หนึ่งทีหลังข้างหลังเลยก็ได้
เมนูเมื่อไหร่อีกนาน
อืม
<laughs> ปลาร้านะ
ไม่
ไม่
ไม่เวลา
เสียงแข็งมาก <laughs>
แวะ มาจากประจวบจะไปสงขลา
อืม แวะเที่ยวก็เลยแวะหาก่อนใช่ไหมคะ ขอมืออย่าบังนะคะตากล้อง
เอาเปรี้ยวนำไหม
ได้ค่ะ ไม่เน้นหวานใช่ไหมเดี๋ยวหนึ่งให้ชิมก่อนดีกว่าว่าโอเคไหมขาดเหลืออะไรเราเติมได้ เดี๋ยวทำมาตรฐานให้ก่อนเอาในรสชาติที่หวานน้อยเปรี้ยวนำนะ สักครู่เรียกมาก่อนเลย
ได้ครับ
รอยาวๆนี่แหละ
ผลไม้โป๊ะมากเลยน่ากิน
อะไรนะ
แสดงความเป็นเจ้าของ ไลฟ์ตลอดเลย
เดี๋ยวถ้าเกิดถึงคิวแล้วเพิ่มอีกจากในเมนูได้ไหมฮะ
ให้ได้เพิ่มอีกหนึ่งเมนูค่ะ
โอเค
เกรงใจคนรอข้างหลัง
เออเกรงใจจริงๆเห็นแล้วต้องถามแบบถ้าแม่ค้าไม่ให้ก็ไม่เอา เอาไปฝากคุณแม่เห็นแล้วน่าทาน
ได้ค่ะ
เดี๋ยวจะกลับกรุงเทพเลยอะฮะแล้วน้ำยำควรแบบใส่ไปเลยไหมฮะแบบถ้าสมมติเอาไปแบบ
อ๋องั้นแยกไปให้พี่เขา
ของสด
ยกเว้นแซลมอนมีที่แช่ไหมคะ
ไม่มี
แต่ปกติเคยยำรอบที่เคยมาซื้อกันหนึ่งตอนถนนคนเดินอะจำได้ไหมที่แซลมอนอ่ะอันนั้นเราแยกไหมเรายำไปเลย
กินเลยแป๊บเดียวก็หมดในรถแล้วอันนี้จะเอาไป
อ๋ออันนั้นกินเลย อ๋อถ้าแยกอะต้องยำน้ำยำกับเครื่องไป
อ๋อ
ยกเว้นที่ว่าเป็นของคือของสุกอะไรเงี้ยหนึ่งยำไปเลยแล้วก็แยกผักมันจะอยู่ได้พอไปได้ใช่
ได้ อยู่ได้เลยได้ เดี๋ยวเอาให้ตรงนั้นให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวเอาชุดตามก่อน แล้ว
เล็กแต่ไข่นะ
ไข่ทุกตัว
ไข่ทุกตัว เวลาเล็กๆนะหืม มือนี่ไปด้วยเลยนะเวลาปาด
ได้ได้ เพิ่มง่ายเพิ่มเข้าไปในเมนูอะได้แต่เพิ่มอีกเพิ่มไม่ได้
เออก็เมนูไม่ได้
ไม่ใช่
ชุดเดียวครับแต่กล่องใหญ่ครับ
เดี๋ยวเอากล่องให้พี่เขาเลยถ้าเขาแยกน้ำมานะ
จะเอาอะไรใส่เพิ่ม แกก็กินได้ไงแกก็ไม่กินไงแกกินได้ ก็เลือกที่แกกินได้ไง ใส่ได้นะ
ไม่แครอทใส่แต่มะม่วงใช่ไหมคะ ไม่เอาข้าวโพด ถ้ามะม่วงอย่างเดียวถ้าหนึ่งใส่หวานน้อยมันจะออกเปรี้ยวไปนะ ต้องเอารสชาติมาตรฐานแต่พอกินกับมะม่วงแล้วมันพอดีนะเอาอย่างนั้นดีกว่าเพราะเมื่อกี้มองแล้ว เผ็ดกลางนะคะ หรือเผ็ดนิดเดียวเนี่ย
เอาเผ็ดกลางเห็นมันเยอะ
โอ โอเค ต้องสองคือ
เอาครึ่งช้อนของอันนั้นน่ะ
ก็ต้องช้อนเต็มแล้วก็ปรุงน้ำสองเท่าเพราะน้ำมันจะเยอะ ต้องบอกงี้
เพราะเครื่องเยอะนะ
<laughs> ใช่เพราะเครื่องมันเยอะค่ะ อืม อันนี้แยกน้ำไปเนาะ หอมเอาไหม ก็คือไม่เอาข้าวโพดอย่างเดียว
ต้นหอมผักชีก็ไม่ต้อง
ถ้าหอมผักชีไม่ต้องนะ
ได้
เอาหอมมาเอาต้นหอมผักชี
อันเนี้ยคือผักชีผักโรยนะไม่เอานะคะโอเค น้องปิดฝาเลยลูก หรือโทษนะคะ แยกน้ำไม่ต้องหรอกเดี๋ยวแม่วางข้างบนลูก
แยกครับ ไม่ยอมลง
<laughs> ดื้อดื้อ ลงให้หมด ได้ไหมคะ เดี๋ยวพอมีมะม่วงอีกมันจะโดดขึ้นมาปิ๊บ
ไม่ค่อยชอบข้าวโพด
นี่อะไร หมูยอแซลมอนไข่ปลาไข่แมงดาเผ็ดน้อยของคุณแม่
ต้องใช่ ไข่ข้าวโพด
เมื่อก่อนเขากินแค่แซลมอน ปลามันกำลังเดือด
ครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนึ่งให้น้องเรียก นั่งให้หนึ่งเห็นนะ
กดเลยจ้า
เมื่อกี้จะตะโกนแล้วกลัวเสียงดังเกิน กลัวเหมือนประมาณเรียกสายป่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเคยเรียก
ปลา
อืมกินได้อันนี้กินได้ไม่แพ้
ไม่คาวค่ะอันนี้หนุบหนุบค่ะ
แพ้นี่แหละแพ้กุ้งกับแพ้ปูกินไม่ได้เลย ใช่ใช่ใช่
เ
นิดเดียวไม่ต้องเยอะ
ดี๋ยวให้ชิมก่อนเหมือนเดิม
ได้
ไม่ปลาร้านะจ๊ะที่รัก
ไม่ปลาร้า
เออไปกินของพี่เบียร์เลย
ได้ไปแจมได้เลย
นิดนึงขอชิมหน่อย
แม่หนึ่ง
แหวกทางจริงๆนะ
ครับ ขับรถมาฟ้าคนละอย่างกับที่นี่เลย
อืม
ตอนแรกก็ตก
แบบเหมือน
ไม่ได้ก็มืดเนาะ
ค่ะ
นะฮะ
ตอนแรกก็ตกมืดเลยตั้งแต่เที่ยงเลยค่ะ
แต่หัวหินคือถล่มเลยนะเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็แบบ พอหลุดมาแล้วเหมือนแบบอาฟ้าคนละผืนเลย
แต่ปกติไม่ค่อยมาวันธรรมดาแล้วจะมาเสาร์อาทิตย์นี่ช่วงนี้จะมา 7 วัน
ใช่ใช่เพราะเอิญแบบแวบอันนี้แวบ
ฟุกเอาโทรศัพท์แม่มาให้หน่อย เขาจะให้โทรไปเบอร์ที่โทรเข้าเครื่องนี้ให้หน่อย
อยู่ในเป๋าด้วยลูก
ไม่ต้องเยอะนะ
พอไหม
พอแล้ว
โอเคกรุบกริบ
ไม่ต้องเพิ่มแล้วแครอทเอาแค่นั้น <laughs> เพราะว่าชอบกินไอ้เนี่ยข้าวโพด
โอเค
หลอดมีอยู่3 เส้น
กินข้าวโพด
ดูน่ารักไงดูน่ารัก
นี่ของสำคัญอยู่ในหม้อ
อ๋อจ้าจ้า
นี่ ช้อปปิ้งมันเยอะตรงนี้แหละ
เป็นไรอ่ะ
รถล้มเฉยๆอันนี้ไม่ต้องไหม
ได้นิด
นิดหนึ่งไม่เยอะโอเค
อ่าโอเคครับ จบ
ปะปลายสวยๆ
โอเคครับ เรียบร้อย
บอลเมนู
ใช่
เปิดบินใหญ่อ่ะเปิดบินใหญ่ทุกรอบนะพี่หนึ่งจะมีอย่างนี้แหละ สองชุดเดียวลูกชุดเดียวกล่องใหญ่ครับ
อืม
พ่อเอาแฟลชไว้ไหนอะลูก
แอบเห็นเขากินใช่ไหมล่ะว่าไข่ปลาไม่เหม็นคาวเลยเพิ่ม <laughs> ไข่ปลาปลาร้าเผ็ดไหมคะแนน ได้ค่ะ เปรี้ยวรสชาติยังไง เอาแบบไหนลูกเอาสามรส จัดหมายถึงว่าเค็มหรือออกหวาน หนูกินรสชาติปลาร้าเปรี้ยวนำโอเค ชื่อ
เพราะว่าน่าจะ นาน ชื่อหนิงอะค่ะ
อ๋อหนิงเหรอหนิงสั่งอะไรไว้อ่ะ
หนิงสั่งยำทะเลกุ้งกับหมึกอะ
รู้เรื่อง มะม่วงข้าวโพด มะม่วงข้าวโพด หมึกไข่ไข่ปลากุ้งสุก จ้านี่เลย ของพี่เขา250ลูกช้อนกี่ชุด
ถ้าโทรมาได้ไวกว่านะคะ
ถ้าแบบมาถึงคิวหนึ่งก็เสียบไว้อย่างนี้แหละแต่เกิดคิวโทรมาเร็วมันก็จะได้จองคิวเร็วไง
ครับขอบคุณครับ
เหมือนถ้าข้ามมา
บางที weekend พี่ก็อยากกินไงแต่ว่าพี่เห็นโพสต์พี่ก็ยอมแพ้
<laughs>
หนึ่งบอกพี่ผู้ชายที่กำลังดูเลยนะว่าคิวนานนะวันนี้
รอนานหน่อยนะจ๊ะ สู้ตายเปล่า สู้ไม่แค่ตายเลย ก็ไข่ปลา
ไข่ปลาออกดีมาก
ไข่ปลา เจ็ดกลางพี่เฟรมบอกไม่สู้ ปลาร้ารสชาติเดิมนะ
แม่ค้าจำได้เหรอรสชาติเดียว
กินบ่อยอะส่วนมากจะกินเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเมนูเมื่อก่อนกินยำขนมจีนเนาะ
อ๋อ นี่แม่นจริง
ก็ใส่ปลาหมึกอีกเท่าไหร่
100
เอาดิ
เอาดิว่า
เออ
<laughs> เอาดิ
<laughs> เริ่มหิวละ
พูดแบบว่า สู้ตาย
เพราะเราวางยาเขาไงเขารอนานเลยเขาก็จะหิวไง
เออเนอะตอนแรกก็อิ่มอยู่
ครับ อ่า หนูเหน็บไปนี่ก่อนเอาเลย นั่นเหน็บไปนี่ก่อนเลยลูก เร็ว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 
อ่ะน้องหนีบแม่ เห็นไหม ไม่ทิ้งหรอกเดี๋ยวไว้ใส่ได้ลูก ใหญ่เลยครับ ช้อนบัตรจ๊ะ
ไม่ค่ะ
ไม่ต้อง คิดแค่250 บาทพอ
จ้าพี่บอกรอไม่ไหวแล้วไปดีกว่า
ไปหาอะไรกินก่อน
หาอะไรกินดีกว่า เดี๋ยวจะหลวมตัวสั่งแบบนี้ไง หิว
ไม่แกกินไม่กี่อย่างหรอกนั่นน่ะ
อืม
ไม่เอาปูไปทอดเติมเดี๋ยวเติมน้ำแข็งปูด้วยนะ คุณแม่บอกว่ารอเริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ย
รอไม่ไหวแล้ว บอกคุณแม่ตั้งขาตั้งก่อนไหม
ไม่ค่อยได้มาสิ หมึกใหญ่เต็มปลาหมึกตัวมันกลางๆได้กินคำหนึ่งเลย
โอเคครับ
อันไหนลูกของหนูข้าวโพดไหลบัวนะ เผ็ดไหมอันเนี้ย <laughs> แม่แบบเมื่อกี้เหรอ สามรสหรือว่าเปรี้ยวเค็มคะ
วันนี้คนเยอะ เมื่อวานไม่ขายอะ
เมื่อวานทำออเดอร์จ้า
อ๋อเหรอ
เมื่อวานหยุดทำออเดอร์ไม่ทำไม่ได้มันไม่ขายไม่ได้ไง
ขออะไรคะ
ไม่ค่ะฟู้ดแพนด้าหนูไม่ทำค่ะ ฟู้ดแพนด้าเอาหนูไปหมด
เป็นออเดอร์รับหิ้วทั่วประเทศอะครับ
อ๋อ
เป็นออเดอร์ค่ะไม่ใช่ฟู้ดแพนด้าค่ะ
ถ้ารับทั่วประเทศนี่ส่งยังไงอะคะ
ก็เขามีคนมารับของเขาเป็นคนรับหิ้วอะค่ะ ของหนึ่งจะมีคนรับหิ้วมาแล้วเขาก็มาหาออเดอร์มาให้เรา จ้ะ
ถ้าอย่างนั้นเราต้องเสียเปอร์เซ็นต์หนู
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ค่ะ
ได้ตั้ง30%ใช่ไหม
32ไหมอ่ะหนูจำไม่ผิดอ่ะ
แล้วจ่ายเงินเป็นงวดสองงวดแล้ว
อืม
ใช่
ใช่ใช่เขาไม่ได้ให้เงินเลย
เขาติดต่อเรามาแต่เราก็ไม่ทำ
อันนี้เงินมาถึงมือเราเลยค่ะถึงทำ ดีค่ะ ไม่รับเงินไม่ทำค่ะ <laughs> ยุคนี้ต้องแบบว่ารับเงินก่อนใช่ น่ากินมากยอดอ่อน น้ำลายไหลแล้วสิ กรอบไม่กรอบไม่รู้นะแต่ฟังเสียงเอา อันนี้ด้วยขอหนึ่งท่อนลงไปแล้วก็แถมให้ไปเลย แครอทไม่ทันนะลูกสาว <laughs> ยังไม่หยุดแค่นี้ ครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูกให้พ่อใส่ไปก่อน
ไม่ต้องหรอกไปเลย
เมนูนี้เลย250 บาทจ้า อันนี้